วันนี้มีหลายภารกิจที่ต้องทำกันค่ะ ลงเวรมาก็ไม่ต้องพักค่ะ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปกันต่อ พ่อบ้านบอกว่าช่างที่เราติดต่อให้ทำรถเทรลเลอร์เพื่อนำไปเอาลากรถเกี่ยวนั้นโทรมาบอกว่ารถเทรลเลอร์ใกล้เสร็จแล้วก็เลยชวนกันให้ไปดูรถเทรลเลอร์และก็นัดรับวันนี้ด้วยเลย
ก็
แต่พอมาถึงเราก็ยังเอารถเทรลเลอร์ไปยังไม่ได้นะคะ เราต้องเอาพี่นำโชคมาให้ช่างต่อตัวพ่วงลากรถเทรลเลอร์ให้ก่อนขับรถจากลพบุรีมาที่อู่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งและพ่อบ้านก็บอกอีฉันว่าอู่ที่ติดต่อไว้ให้ทำรถเทรลเลอร์นั้นอยู่ที่จังหวัดชัยนาทตอนที่บอกเราก็ยังไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรมากมายหรอกแค่รับรู้รับฟังว่ามันอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะ
ค่ะ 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 ไอ ก็
ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนั้น แต่พอขับรถมาถึงแล้วเลี้ยวเข้าฝั่งอำเภอมโนรม ฉันก็ถามพ่อบ้านไปว่ามันใช่จังหวัดชัยนาทไหมเธอพ่อบ้านฉันก็ยังยืนยันว่ามันอยู่จังหวัดชัยนาทและบอกอีกด้วยว่าติดจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วย
แต่
พอขับไปสักพักเจอสามแยกไฟแดง แล้วมีป้ายบอกว่าแม่น้ำสแกกรังขับตรงไปฉันก็พูดขึ้นอีกว่า
อี
เธอ มันใช่หรอ ถ้าแม่น้ำสแกกรังนี่มันคืออุทัยธานีแล้วนะ แต่อีผัวฉันก็ยังยืนยันว่าจังหวัดชัยนาทอ่ะไม่เป็นไรก็ขับตรงไปค่ะ พอสักพักหนึ่งเจอป้ายอีกละบอกว่า อุทัยธานีอีก 2 กิโลเมตร
สรุป
คืออู่อยู่ที่อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีค่ะซึ่งผัวอีฉันก็ยืนยันตลอดว่าอยู่จังหวัดชัยนาท
ซึ่ง โอ้ยอยากจะปวดหัว
นั่นแหละค่ะ ก็คือสรุปเรามารับรถเทรลเลอร์ที่อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีค่ะจากที่รอให้ช่างต่อพ่วงกับรถกระบะให้แล้วก็แม่ยุ้ยกับพ่อบ้านก็มาตรวจความเรียบร้อยของตัวเทรลเลอร์ค่ะ
หลัง
ภาพที่เห็นไปก่อนหน้านี้ก็คือตัวเทรลเลอร์ยังไม่ได้ใส่ล้อนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วช่างนำล้อมาใส่ให้ติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เราตรวจดูความเรียบร้อยค่ะว่ามีตรงไหนไม่เรียบร้อยไหมช่างจะได้แก้ไขให้เพิ่มเติมค่ะตรวจเช็คระบบไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะไฟข้างค่ะว่าสมบูรณ์เรียบร้อยหรือเปล่าต้องมารับรถเทรลเลอร์นี้ไว้ก่อนค่ะ
ให้ ก็ และ เราเปล่า
หลังจากนั้นเราก็จะขับไปไว้ในค่ายที่ลพบุรีก่อน แล้วสิ้นเดือนเราค่อยลากตัวเทรลเลอร์นี้ไปรับพี่รถเกี่ยวกันค่ะ นายใหญ่ก็มาด้วยค่ะ วันนี้เพราะว่าไม่ได้ไปโรงเรียนยังป่วยอยู่ค่ะ แม่ก็เลยไม่ให้ไป
โรงเรียน
มาตรวจรับรถเทรลเลอร์ด้วยค่ะ ตรวจใหญ่เลยค่ะ ชอบใจค่ะก็บอกว่าก็พอได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ โอเคอยู่นะ ดูสิคำพูด โดยรวมก็คือนางก็ชอบนั่นแหละค่ะ เด็กๆชอบรถอะไรประมาณนี้ตรวจเรียบร้อยแล้ว
เมื่อเราตรวจ
แล้วก็ทำการจ่ายเงินค่ะ
แล้วก็ลาก
รถเทรลเลอร์กลับบ้านได้เลยค่ะ มาตั้งแต่หัววัน ตอนนี้ก็หัวค่ำแล้วซึ่งคาดว่าน่าจะลากรถเทรลเลอร์กลับบ้านไปถึงที่ค่ายในลพบุรีก็ประมาณ
ค่ะ
3 ทุ่มนิดๆค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชม
สำหรับคลิป